ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทในคลิปนี้จะทำการถอนให้ดูเป็นการอัปเดตว่าทางแอปเล่นเกมเนี่ยมันยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือใครที่มีแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยดูได้ในคลิปนี้นะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปนะครับจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับในคลิปเนี่ยผมจะมีทั้งรูปและก็ทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เปิดมานานแล้วนะครับในการใช้งานในการเล่นเกมเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังมีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับจะดาวน์โหลดได้แค่ Android นะลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราดาวน์โหลดแล้วเราสมัครไม่เป็นผมก็มีคลิปแยกการสมัครไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูด้านล่างได้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในการใช้งานนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับในส่วนของแท็บเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดสี่เมนูนะครับให้เรามากดที่เมนูฉันนะครับแล้วก็กดไปที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีสามเมนูนะครับกดไปที่อันที่หนึ่งเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นการป้อนรหัส ไอ ดี นะครับหรือว่ากรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับทั้งหมดเจ็ดหลักมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยในการรับคะแนนเพิ่มเติมเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้บังคับเนาะในส่วนของการกรอกโค้ดนะครับต่อมานะครับผมจะอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับเมนูที่สี่นะครับคำว่าฉันนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าถอนตรงนี้เลยสำหรับในการถอนเงินนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการทดลองถอนอยู่ที่หนึ่งบาทด้วยนะครับถ้าเราเป็นคนที่สมัครครั้งแรกเล่นครั้งแรกเลยนะครับมันจะมีหนึ่งบาทสิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะครับตรงนั้นเนี่ยเขาจะจำกัดเวลาในการถอนอยู่แค่สามวันนะครับหลังจากที่เราสมัครครบสามวันแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่สองร้อย ห้าร้อยหรือว่า หนึ่งพัน ในการถอนเงินตรงนี้นะครับเราจะทำการถอนโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับเมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนนะครับสองร้อย ห้าร้อยหรือว่า หนึ่งพัน ตรงนี้เราสามารถเลือกรายการแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมครบที่สองร้อยบาทนะครับผมก็จะถอนไปที่สองร้อยนะครับในการถอนเงินให้เราเนี่ยใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับต้องเป็นเบอร์ wallet เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะสำหรับ True Money Wallet ส่วนคนที่เคยถอนแล้วเนี่ยก็กดถอนเงินต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำอีกรอบนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการแลกเงินรางวัลนะครับตามกำหนดเนี่ยเขากำหนดไว้หนึ่ ถึงสาม วันทำการ แล้วก็กดตรงนี้ดูได้นะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินกดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการกดถอนไปเมื่อกี้จำนวน สองร้อย บาทนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ เวลา สี่ทุ่มเจ็ดนาทีนะครับกำลังตรวจสอบยอดเงิน อยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยเราก็ไปดูขั้นตอนวิธีการเล่นกันก่อนนะครับโอเคนะครับกลับมาดูที่หน้าแรกนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับการใช้งานนะครับตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า เมนูนะครับมีวงล้อแห่งโชค เกมสุดฮอตหารายได้โค้ดอั่งเปาและก็เชิญเพื่อนนะครับเมนูแรกนะครับเป็นวงล้อแห่งโชคก็คือการหมุนวงล้อนะครับตรงนี้เราสามารถกดจับรางวัลฟรีได้เลย สิบห้า ครั้งในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับต่อมาเกมสุดฮอตนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเกมที่ยังไม่มีเข้ามาให้เราดาวน์โหลดนะเดี๋ยวมันจะมีเกมเข้ามาให้เราดาวน์โหลดในการเล่น ตัวที่สามนะครับหารายได้จากการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับอันนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับห้าสิบเหรียญทองแล้วก็สำหรับโค้ดอั่งเปานะครับอันนี้ก็ไม่มีโค้ดมาแจกนะครับตรงนี้ต้องรับโค้ดจากแอดมินเจ้าของแอปเท่านั้นนะครับการเชิญนะครับตรงนี้เราก็สามารถไปทำการเชิญหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับกดเชิญทันทีนะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับกดคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะทำการแนะนำหรือไม่แนะนำก็ถอนได้เหมือนกันนะครับสำหรับยอดเงินที่เรากดถอนไปเมื่อกี้ก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ True Money Wallet จำนวน สองร้อย บาทที่เรากดแลกเงินไปนะครับก็ได้รับเข้า True Money Wallet เรียบร้อยนะครับจำนวน สองร้อย บาทตรงนี้นะครับได้รับมาล่าสุดเลย การจ่ายเงินนะครับก็ไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet นะครับใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของเมนูภารกิจตรงนี้นะครับเป็นภารกิจทั้งหมดที่เราสามารถทำภารกิจเพิ่มได้ในการรับคะแนน ภารกิจมีอะไรบ้างก็จะมีการดาวน์โหลดเกมต่างๆดาวน์โหลดแอปต่างๆในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมก็แนะนำให้เราเลือกแอปที่พอจะทำได้แล้วกัน อย่างเช่นเกมนี้เนี่ย รัตติการนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันให้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับหกล้านคะแนน เป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำภารกิจให้จบ และก็ในส่วนของการทำภารกิจเนี่ยมันจะมีการเติมเงินในเกมด้วย อันนี้ก็ไม่แนะนำให้เราทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มนะที่เราจะต้องเสียเงินในการทำภารกิจ ถ้าหากว่าเราเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ภารกิจไม่ผ่านหรือว่าไม่จบเนี่ยมันก็จะเสียดายเงินตรงนั้นไปนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นมินิเกมนะครับในการเข้าเล่นเกมในส่วนของแอป Tap Coin โดยที่ไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่อง เราสามารถเข้าเล่นผ่านหน้าแอปตรงนี้ได้เลยนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเพื่อรับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองได้เลย เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับสำหรับตัวภารกิจเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับการเชิญเพื่อนการทำภารกิจรายวันนะครับมี การเล่นมินิเกมดูวิดีโอโฆษณานะครับสำเร็จภารกิจยอดนิยม ภารกิจอื่นๆนะครับก็จะเป็นการลองเล่นเกมได้รับเหรียญทองนะครับทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนะแล้วก็เป็นโบนัส วี ไอ พี นะครับที่ทุกคนสามารถทำได้เลย การถอนเงินก็ที่ผมถอนไปก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คที่ True Money Wallet กันเลยนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับกดมาดูตรงรายการก่อนเลยนะครับเพราะว่าตรงรายการเนี่ยมันจะมียอดเงินขึ้นให้เราดูเนาะอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับเข้ามาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเวลา สี่ทุ่มนะครับแปดนาที ตอนที่เราถอนไปเนี่ยสี่ทุ่มนะยี่สิบสอง เจ็ดนาทีนะทุกคนเจ็ดนาทีนะครับแค่หนึ่งนาทีเงินเข้าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยอดล่าสุดจากแอป Tap Coin การจ่ายเงินของแอป Tap Coin เนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจในการเล่นในการทำเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดลองสมัครเล่นกันต่อได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตขั้นตอนการถอนเงินให้แล้วก็อัปเดตการถอนให้นะครับว่าการจ่ายเงินของแอปนี้เนี่ยมันยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นในคลิปนี้การฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับในการถอนเงินนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการทดลองถอนอยู่ที่หนึ่งบาทด้วยนะครับถ้าเราเป็นคนที่สมัครครั้งแรกเล่นครั้งแรกเลยนะครับมันจะมีหนึ่งบาทสิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะครับตรงนั้นเนี่ยเขาจะจำกัดเวลาในการถอนอยู่แค่สามวันนะครับหลังจากที่เราสมัครครบสามวันแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่สองร้อย ห้าร้อยหรือว่า หนึ่งพัน ในการถอนเงินตรงนี้นะครับเราจะทำการถอนโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับเมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนนะครับสองร้อย ห้าร้อยหรือว่า หนึ่งพัน ตรงนี้เราสามารถเลือกรายการแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมครบที่สองร้อยบาทนะครับผมก็จะถอนไปที่สองร้อยนะครับในการถอนเงินให้เราเนี่ยใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับต้องเป็นเบอร์ wallet เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะสำหรับ True Money Wallet ส่วนคนที่เคยถอนแล้วเนี่ยก็กดถอนเงินต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำอีกรอบนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการแลกเงินรางวัลนะครับตามกำหนดเนี่ยเขากำหนดไว้ หนึ่งถึงสาม วันทำการแล้วก็กดตรงนี้ดูได้นะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินกดเข้าไปเลยตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการกดถอนไปเมื่อกี้จำนวนสองร้อยบาทนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่เวลาสี่ทุ่มเจ็ดนาทีนะครับกำลังตรวจสอบยอดเงินอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยเราก็ไปดูขั้นตอนวิธีการเล่นกันก่อนนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับกดมาดูตรงรายการก่อนเลยนะครับเพราะว่าตรงรายการเนี่ยมันจะมียอดเงินขึ้นให้เราดูเนาะอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับเข้ามาล่าสุดนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาสี่ทุ่มนะครับแปดนาที ตอนที่เราถอนไปเนี่ยสี่ทุ่มนะยี่สิบสอง เจ็ดนาทีนะทุกคนเจ็ดนาทีนะครับแค่หนึ่งนาทีเงินเข้าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยอดล่าสุดจากแอป Tap Coin การจ่ายเงินของแอป Tap Coin เนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจในการเล่นในการทำเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดลองสมัครเล่นกันต่อได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ